เอา
Aqua, aqua.
ต่อไปนะครับจะเป็นการฝึกป้องกันหมัดแย็บแล้วก็ตอบโต้ด้วยหมัดหมายเลขสองนะครับหรือหมัดตรงหลังนะครับเอาดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแย็บ เอาก้าวมาทางนี้สิ เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ เอา หัวมาทางนี้ เออมือ ป้องกันอย่าทำเป็นเล่นเอา อ่ามืออย่าตก มือนะครับอ่าสืบเท้า ต่อยตรง ต่อยตรงหลังต่อยตรงแล้วกลับไปป้องกันหน้าเหมือนเดิมเอาปึ๊บอ่า อ่าสืบ ต่อยตรงๆแบบนี้เลยไม่ต้องขว้างครับ สาม สี่มือป้องกัน เขายังไม่แยบเลย เอาดิเอาไหม อึ๊บเหรอ เอาเอาไหม เอาไหม เขายังไม่ได้แยบเอาไหม จับท่าดีๆจับท่าดีๆเปิดส้นเท้าดีๆขาเฉียงด้วย มาแยบ ก้มมาสืบ เฉียงมา ต่อยยาวๆดิแยบดิเออมาตรงหลังก็ยาวเนี่ย เอาปึ๊บ สืบเท้า สืบเท้า อ่า เขายังไม่ได้แยบเลยเอาไหม
โอ้ย
จัดท่าให้มันดีก่อนลูกจัดท่าให้ดีก่อนจัดท่าให้ดีก่อนเอาเอาไหม สิบครั้ง เข่าย่อครับ เข่าย่อหนึ่งเออตัวตรงเตรียมตัวปึ๊บ หนึ่ง ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบดูดูดูคนแยบ การมวยดีๆเข่า ขาอ่า เอาไหมเอาหนึ่งแล้ว สืบเท้า สอง ดูดูคนแยบดูคนแยบ อ่าดูคนแยบเอาการมวยดีๆสาม อ่า การมวยดีๆเข่าย่อ อ่า สี่มืออย่าตก ดูก่อนดูคนแยบ การมวยเหมือนเดิม การมวยเหมือนเดิมเออ สี่ ห้า ต่อยให้โดนเอาใหม่ห้าสืบ มือมือ ต่อยแบบนี้อ่าห้า อ่า การเหมือนเดิมการเหมือนเดิมอ่าการเหมือนเดิมเข่าขายืนยังไง อ่าห้าแล้วหก มืออย่าตกมืออย่าตกครับ มืออย่าตก เข้าใจไหมลูก มือกาดเหมือนเดิมต่อยปุ๊บแบบนี้ลูกแบบนี้เออมือเอาแนบไปเลย ต่อยปุ๊บ เออเอาไหมเอาไหมเอาไหมหก มือจะตกมือจะตกหก ดูหมัดแย็บก่อน การมวยยืนย่อเข่าเหมือนเดิมเออขากว้างเออหก เอาไหมมือตกอีกแล้วตกอีกแล้ว เอาหก นี่โดนเอาไหมหก อ่า หก อ่ามืออย่ากว้างมืออย่ากว้างมือแคบเข้าแบบนี้เออนั่นแหละเอาไหมหก ยาวๆหกต่อไป ต่อไปอ่าเจ็ด กัด เหมือนเดิมเจ็ดอ้าวเจ็ด อ่าดีมาก ต่อไปเข่ายืนขายืนอ่า ย่อไงอ่า ต่อไปแปด อ่า <laughs> ป้องกันดีๆ
What's that?
อ่าแนบแบบนี้เออแปดกัด เหมือนเดิมกัดเหมือนเดิมก่อนนะพอต่อยปุ๊บ ปิดอ่าอ่าแปดแล้วต่อไปเก้า อ่าดี ต่อไปสิบ โอ้ ตาต้องมองเอาไหมสิบ ดู อ่าเอาไหมสิบ อ่าสิบ <laughs> โอเค นี่ต้องต่อยให้ตรงๆครับ อ่าสังเกตนะครับ เวลาต่อยนะครับ ต้องออก ให้ตรงนะครับมันจะทำให้ การออกหมัดเรายาวขึ้นนะครับ นี่นะครับดูนะครับ เวลาคู่ชก แย็บมานะครับ เราสืบไปนะครับแล้วก็ต่อย นะครับสืบไปมือป้องกันนะครับเก็บคางนะครับ แขนนี้เก็บคาง แขนขวานี่ป้องกันนะครับ นะครับต่อยปุ๊บ สืบเท้านิดเดียวครับ นะครับแย็บมาปุ๊บ แค่นี้ครับโอเคครับผมเอาไปฝึกกันนะครับ